มะระเยอะๆอุ้ยน่ากิน
เอพิเศษตีนไก่นี่เส้นอะไรนะ
เส้นเล็กก็ได้ครับ
อุ้ยเหมือนแก้วนี้เลยอ่ะ
นี่เล็ก
เยี่ยมเที่ยวมา ฮะ
อ้ายเอ้ยมีสัญญาณบอเนาะโอ้เงียบแสดงว่าเครื่องนี้สัญญาณบอดีว่ะ
ช่วยเครื่องนึงเลยไอ้
เดี๋ยวลองมันก่อน
ตู้เมื่อกี้ร้านต้นซูด
มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย
อืม
สวัสดีครับใครเข้ามาแล้ว คอมเมนต์ให้หน่อยครับกดหัวใจก็ได้ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับไปใส่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์มีสัญญาณไหมครับ คอมเมนต์มาให้หน่อยโอ้ยเลิศ
แอบแอบรักไข่
นุ่มนวลมีแก่น
รักไข่เป็นจัง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ โอ้ยสี่สิบหกคนสวัสดีครับ พิมพ์อะไรมาก็ได้ครับพิมพ์ให้หน่อยมันไม่ขึ้นข้อความไม่ขึ้นอะไรเลยสัญญาณเต็มเลย
พิมพ์อะไร สรุปพิมพ์อะไร
พิมพ์อะไรก็ได้ไง
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เอาตีนไก่เฉพาะตีนสวยหนึ่ง ห้าสิบบาท
พึ่ง บ่ได้บินรถออกหิวอยู่เนี่ย
ป้าคันฉันครับเหรอวินเหรอแสดงว่า
หิวล่ะพอมาเลยสะวงสวาย
เอาน้ำส้มนี่
เป็นกำลังใจให้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำปลา
สัญญาณชัดเจนไหมครับว่าสบายสิละ
อืม
รู้สึกแบบปวดหัวนิดหน่อยคล้ายๆแบบ หวัดอ่อนๆลูกชายเหรอเพราะลูกชายไม่ได้มาเลย
ขันยากงาน สวัสดีแม่เมลครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับลูกชาย
ลูกชายไม่ได้มาเลยมานะน้องบอกว่าติดธุระครับ
สวัสดีแม่จ๋าครับคิดถึงยังสวัสดีแม่นุ่น ถึงแล้วครับผม
วันนี้มาสี่หนุ่มครับ เที่ยวให้สนุกขอบคุณครับ
วันนี้มาสี่คนครับ
อายมาสี่คนมาสามอย่าถามสี่มาสี่ครับไปไหนกันเนาะ
อืม
เรามาเขาค้อครับ
ฝนตกบุรุษบ่ตกครับแม่แต่ว่า
ถ้าเขาง้อก็รีบกลับไปเลย
ตอนขี่มาฝนตกอยู่ครับ ระหว่างทางฝนตกอยู่ครับสวัสดีแม่บุญครับผม อันช่วงอันขึ้นเขามาตอนแรกๆทั้งชัยภูมิเออ
อันนี้น้ำส้ม
ทั้งเพชรบูรณ์ทั้งชัยภูมิทั้ง ตกอยู่ครับ ตอนนี้บ่ตก คือคือได้ไปคือบ่ได้ไปเที่ยวเอา คันอยากงานหรือว่าเป็นจังใดก็บอกแน่ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับตอนนี้กรุงเทพกำลังจะกระหน่ำเลย ฝนฝนพายุเข้าป่ะครับ
น้ำตาลทอด น้ำตาลทอดโต๊ะเหรอ
เป็นยัง
หิว
หิวเหรอ
น้ำตาลตก
กินก๋วยเตี๋ยวครับผมตอนนี้อยู่ที่เขาค้อครับแต่ว่ายังไม่ได้เข้าที่พัก ตอนนี้ก็เลยกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนนัดสวัสดีครับเพื่อนเมย์ เมย์ไหนเนี่ย ฟันสีสวย
เลิศ
นี่ได้ใส่แล้ว
เขียว ฟ้าน้องอาคนละครึ่ง สั่งเท่ากับสั่งแค่ชุดเดียวเพราะเราหมูกระทะ
เบิดเท่าไหร่
สั่งชุดใหญ่ชุดเดียว
อืม
พี่นะสวัสดีครับผมมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับเตง
เบิดจักบาท
สองร้อย
เอ๊ะยังบ่
มันสี่ร้อย
ก๋วยเตี๋ยวนะครับเตง
พอดี
อุ้ย
เลิศมาก
มันออกซอยเราสองร้อย
อืม
อ๋อซื้อซื้อร้อยก็ได้จ่ายสองร้อยบ่
แม่นครับ
ยังไม่ได้สมัครอยู่ ขอบคุณของขวัญจากแม่เมลนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับผม ก๋วยเตี๋ยวสั่งธรรมดาหรือว่าพิเศษครับ เฮ้ยเสียงสั่งธรรมดาแต่ว่าพิเศษครับ
ฮะ
ก็ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาหรือว่าพิเศษก็เลยบอกว่าสั่งธรรมดาแต่ว่าพิเศษ
เฮ้ยผู้ใดกินตีนไก่อะ
เมเมที่อยู่เมที่เรียนด้วยกันที่โรงเรียนให้เป้าไหมใช่ไหม
บ่กินเด้ อีเดีย เอาดีๆ
มาแล้ว
ดูเพลินมากสวัสดีเพื่อนโบครับผม
ก็บ่กิน
อ่าบ่
พี่น้องครับนี่
ปาดมาละแหม่
นี่ครับว้าว มากับน้องอาครับเต
ครับ
งโควิดนะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
น้องหญิง เพิ่งมาฮอดครับแวะกินข้าวกันตอนหิวแห้ง
อืม แม่อยู่ไหนอะตอนนี้
ฮะ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
คนคือบ่เขินคือบ่เขินพ่อลอย
สัญญาณดีบ่น่ะทั้งนั้น
เพิ่นก็ว่าผู้ลางคนก็ว่าชัด มีใครคอมผู้ใดคอมเมนต์ผู้ใดมาแล้วคอมเมนต์ให้แหน่ครับ ให้รู้ว่าเข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับคนดูเยอะมาก มันน่าจะดันขึ้นช่วงแรกครับแม่เดี๋ยวก็ลง
สี่ร้อยห้าร้อยบ่
เดี๋ยวก็ลด เออ
อืมเปื่อยดีแฮง
สมอยาก
เรียบเขา
ลูกชายไม่ได้มาเลย
ไม่ค่อยได้กลับบ้าน แซ่บครับตอนนั้นเจ็บเข่าไปเปลี่ยนยางมามา อืมอืม
ข้าวเช้า
อืม
หืม
สัญญาณเน็ตไม่เสถียรไปนะ
อืม
สวัสดีพี่เจี๊ยบครับผม
อืม
ว่าไก่เปื่อยมาก
อืดบ่แล้ว
ผู้ใดมาเขาขอบแวะมากินนะพี่น้องหยุด สี่แยกบ่เนี่ย
อืม
อืม
อร่อยครับเต็ง
น้องนัดจำแม่ได้ไหมเนาะครับ
สวัสดีครับ หืมหืม
แม่ฮอนสวัสดีครับแม่ฮอดแล้วครับ ฮอดที่พักแล้วแต่ว่าท่านเขาแวะมากินเขาก่อน ที่พักก็ไปนี่กิโลเดียว
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม
เออ
อืม
สวัสดีพี่ลูกนกครับเตง
มาเหรอเฮ้ยลืมชวนลูกนก
พี่นกอยู่ไหนอ่ะอยู่อยู่ เอออยู่บุรีรัมย์บ่
สเต็ป
สตึก
อืม
หิวเลยมาครับผม
เห็นน้องวัดทานก๋วยเตี๋ยวหิวเลย มึงเนี่ย
อือหือ
อืม มาละ อืม อืม เลิศ
เมืองจอยครับเตง
แบบเปื่อยแห้ง อ
อืมื
ม
สดขักสดแน่
บ้าโชค
สวัสดีครับเตง
สวัสดีครับแตง ขอบคุณครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ บรรยากาศ
ไม่ใช่ว่า มันจะฝาดขึ้นอย่างวะ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝาก
น่าอร่อยจังมากครับไม่อร่อยครับผม
เดี๋ยวจะพาแม่ใบมาเล่ายากจัง
กินคำใหญ่หลาย
เราพามาอยู่ แต่ว่าถ้าพาแม่มาก็น่าจะแค่แบบอุทยานน้ำหนาวไกลๆ แล้วประมาณถึงเขา เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับเต็ง อืม อืม อืม
ผมเจ็บแผ่วไหม
อืม อืมแบบเปื่อยเลยว่าดัง
อืม พอครับแม่แต่ว่ากินได้ไม่เยอะครับเจ็บแค่ว อืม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  รู้ออกอย่างไรบ้างเนาะ
ขายของก็มันหมาแล้วครับเตงขอบคุณครับ ขายโดนแล้วอันนี้เปิดสาขาสอง แต่ว่าบ่บ่ค่อยได้อัพอัน ไม่ค่อยได้อัพลง อืม อืม
กินแต่ไก่กับอิ่มหรือไหม
อืม อืมอืมอืม
ผมเป็นผู้ชายบ่
อืม
แซ่บบ่
อืม
แซ่บครับ
อืมสั่งเพิ่มอีกนะเตงไม่กินไก่กินแล้วนะเตง
แบบใหญ่มากโอ้
ลูกไส้ประเด็นมาน้ำครับลูกไส้ติดธุระ
อืม
อืมสวัสดีพี่เหมยครับเตง
สวัสดีครับ
มาถึงแล้วครับ <coughs> มาหอดแล้วบ่ท่านในเขาที่พักเลยมากิโลนึงมากินข้าว
อืมโอเคครับแม่ผมก็เป็นอย่างเสีย
อืมน้องอยู่ยิ้มแน่พะนะ เค เอฟ ซี หนุ่มพี่ตอมสวัสดีครับเตงพาจันสั้นหิวเขาวอืมเปิดมือเนาะ
ก็ไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะอืมขอบคุณดอกกุหลาบครับอืมอืม
แมนครับยี่สิบสองยี่สิบสามมีงานครับงานเข้าครับยี่สิบสาม confirm แล้วยวนเอียงก่อน
หยุดยา
อยุธยา
ก็ได้แซ่บได้
บ้าบอกอ่ะ
อ่า
อืม
คนจะผอมเออเจ็ดสิบห้าแล้ว
ได้เป็นหน้าผากโกนหัวไหมเป็นไข่อ่อนๆตลาดโรจนะ
มื้ออื่นให้จังหวะ
<coughs>
จังหวะ
ลามือว่านคือบ่เห็นครับอยู่ไสครับเห็นอยู่ไสครับ
มาเมื่อวานก็บ่เห็น
อืมเมื่อวานคือบ่เห็น
อืมเป็นวางได้ก่อน
เมื่อวานคือบ่เห็นว่า
หืม
ลามือว่านคือบ่เห็น
หืม เป็นงงคำถามนิดหน่อย
อืม
บ่หนาวใส่เสื้อกล้ามไม่ได้ไปลองพอติมาเที่ยว <laughs> มึงเตรียมพร้อมมันอย่างดี
บ่มีงานเด้อครับ จบเสียบ เวลาคือรอแถวเออขอบคุณครับ
เป็นยองฉัน
น้องทัน
มาทำหมดแล้วเหรอ
ใครเยอะ
ต้องเยอะๆมันแล้ว มันไปดูไม่ถอย
ๆฮึ
ไปแล้ว
อืม
เนี่ยครับกับมัดใส่แล้ว แซ่บบอลูกว่าแซ่บครับถ้ากันไปใส่ลูก
เปื่อยมากครับ
วันนี้มาเที่ยวเขา เขาคอครับ
แสบบอแสบครับ
แต่เขางอกับอีกอีกแบบนึงโอ้ย ไม่อย่าง
มันติดปาก ถ้าเขาไม่ง้อก็ ก็ไม่ต้องง้อ
ไม่ต้องงอ มีแต่ภูจอยๆแต่ครับเอาดีๆ เอาดีๆ
ตัวบ่นี่ บ่มันบ่มันบ่มีงานละสิอืดขึ้นอืดขึ้น
อืม
นี่พูดยากนะ โอ้เห็นว่าพาลูกเลื่อนลงเลยเห็นว่า เอ้ย มันก็จะตายแล้วพอต้องลูก
เขาก็งอดีแล้วเนาะ เจ็บมากเลย
ว่าลูกลื่นเหรอว่าลูกลงเลย
วันนี้ไม่มีงานครับ
ถามที่ดีๆไม่ไป
ใจอีหลีครับ
ท่านนี่ไม่ใช่ว่าว่าสั้นนี่
เดี๋ยวเขาเอามึงแม่ วันนี้แม่บิวครับ เริ่ม เดี๋ยวฮะเดี๋ยวแม่บิวจะครับ เออมึงนะครับแม่
แม่บิวไหน
แม่บิว
แม่บิวคนสวยนี่เหรอ
ใช่
มา
เขาบอกว่าให้บอกรักแม่บิวพร้อมกันทั้งโต๊ะ
หนึ่ง
โอ้ยคือโอ้ยอายคือย้อนแท้
รักแม่บิวครับสิบอก
อืมเอามา
หนึ่งสองสาม
สองสาม
รักแม่บิวครับ
เต้ง แคปได้ไหมเนี่ย
แม่บิวก็จะโอนมาคนละห้าร้อย
ขอบคุณครับเย้แล้วก็พร้อมแต่งหน้าฟ้รีตลอดชีวิต
เย ชีวิต
เลิศ ทั้งใจว่าสัสวัสดีพี่เอครับ เพื่อนสิวะ
อืม
ไปสู่ตรงรักยิ้มพอดีเลย
อืม
ยิ้มหวานใจ
แบบก็ดี
เบอร์ซ่า
อืมอืม
ศูนย์สอง
เป็นซีปวดหัวตั้งมาขึ้น ถ้าพวกอันใสๆมันไหลไหม
เฮ้ย เลยสิโปว่าบีบนา
หืม
เลยสิโปว่าบีบนาอันเอาซ่อนเข้าปากฟิลเตอร์หลุด
เว้ย
เลยสิโปว่าบีบนา อุตส่าห์จงมาจอยอยู่
อืม
อืม
ของฉันว่ามีฟิลเตอร์เออจ้ะ
ครับผม
เฮ้ยน้องคอปเตอร์ทักมาว่าจะให้พาไปไลฟ์ให้ ไปไลฟ์สด
อืม
อืมยังไม่ได้ตอบน้องเลย พอวัดบ้างไหมครับ จะไลฟ์สด อ๋อ
อืม ขอบคุณครับ
อืม หมาอิหยังอ่ะ
อุ้ยลมในท้องหลายแท้
แต่ว่านี่หมาหยังอ่ะ
หมาป่า
บ้านอัน
จะจิ้งจอก
จิ้งจอกตัวนี้ อัน ลืมซื้อ
ก็จิ้งจอกนี่แหละแต่ว่ามีซื้อของมันอยู่
จิ้งจอกจะซื้อเออ
จะแพงมากเลยนะอ่ะ
ตัวละแสนบ่วะตัวนี้
เด้ออ๋อ
จริง อิ่มแล้วล่ะอวสานหมูกระทะตอนเย็น
อืม
อืม
หิวนมเลย
คือสารน้องอาร์มใส่สิทธิ์อย่างดีเด้อ
พระได้อ้ายอุตส่าห์ผมใส่สีจังดีเนี่ยมึง
<laughs>
เสบียงพร้อมเนาะ
รู้สึกเนี่ย
นี่
โอ้อร่อยค่ะ
อิ่มลอง
เบิร์ดเมอร์ ตาเศร้า ถ้าส้มนีนัดกันเก้าโมงอย่างดีมาถึงบ้านสิบเอ็ดโมง
อืม อ๋อก็นึกว่าอ่านให้ออกจากบ้านสิบโมง
ไปเขาคอเนาะ เพชรบูรณ์เนาะ
อืมนกคะ อืม สวัสดีครับ
เอาเหรียญมาพอพอดีวะ
มันอยู่ไกลกันบ่ สวัสดีจ้าพ่อวัดพี่นัทพี่พีทโกบิทพี่อา สวัสดีครับพี่พีทไม่ได้มานะ อืม วันนี้เรามาเป็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยว ชายสี่
พ่อลูกชายมาแล้ว
ผมผมยืดเออ หนีบมาแล้วแต่ว่ามันขึ้นสภาพแล้วครับ ยังไงอืมปวดแขว
ว่าจังไดเหยอผิดบ่มาซาพี่ตอมว่า
เดี๋ยว
ผิดเต็มเต็ม บ่มีขอแก้ตัวใดๆ
แม่นครับเพราะฉะนั้นหนึ่งสองสามสี่
เก้าโมงโทรมาหาห้าเนี่ย เสร็จแล้ว จังสันจังสี่
บอละพี่น้องมันก็ฉันมาถ้ามากี่โมงฉันมากี่โมง
สิบสิบโมงห้าสิบ
ก็ให้แค่ห้าสิบนาทีเอง
ใช้คำว่าแค่ฉันบอกว่าล้อหมุนออกบ้านฉัน สิบโมงตรง
ไม่ฉันเข้าใจว่าล้อหมุนจากบ้านฉัน จากที่ฉันอยู่สิบโมง มอกับ ผู้เฒ่ากับเบี้ยเลยพี่น้องผู้เฒ่าใจห้อน
ว่าเป็นอะไรต้องหิวเข่า สิปล่อยมาแลนกับประกาศปล่อย
เออ
มันผิดไปหมดเลยที่เราแพลนไว้
เออ
เก้าโมงเห็นอันนี้เด้อสิบโมงเราหมุนอันนั้นอันนี้ผิดไปเบิด
เรียกจนไข่ขึ้น
เขาจะผ่าไปซักเลยอีกสามตะกร้า
เอากับเพื่อ
ยศ
เจ้าหันเก็บความอ้ายบ่ต้องบ้องแปลกนะครับ
อย่าง
ปองห้องมันจะ
เออ
จะสารคามเจ้าห้องนี่กัก
ถ้าอร่อยแม่หักตัวเอง
โอ้ยมาเบิดทางเอาโลด
บ่เบิดจังไหนเนาะ
ผู้เจ็บเขียวถูกบน
เลิศเต้งหมูกระทะไปส่ง
<laughs> อืม ของพี่ดังคึมคึมอุ้ยไอ้นี่หมอกแล้ว
เนาะ
อันค้นหาอันอันโตนี่ขึ้นเฟซไปขึ้นอันนี้ผมเลยว่า
มั้ง มันเฟียด
ตะไคร้มานำจ้ะ บอกมาเลยดีแล้ว
กระดงกระดงมันสีห่องได้บัดนี้
บ่
เงียบ
มันอันแต่ว่ามันก็คิดคิดธรรมดา
เอานอนกินได้บ่
ห้องคือไก่
เจ้
เอา
นึกชีเลยอืมเราเป็นไก่
แต่ เอามาห้องคือแต่ละ
<laughs>
เอาไว้ในเอาไว้ในเฮียนตัวเดียวไอ้
บอกมันหน่อย กลับมาหน่อย
อืมสิว
กับตัวที่เอามาใหม่อ่ะ
อยู่ร่วมกันแลนกอดกันยี่นันแลนยี่นี่แลนน้ำ
สุดคัก
มันก็จะอาศัยกันเนาะอยู่ในกันหน่อย
กอด
ซิดผมจนหัว
มาใหม่ๆตู่คงโยงขึ้นทางสั้น
นี่สิเจ๊
เออ
ตัวแม่ตัวเถิกไอ้ซื้อมา
ทำไม
เอาไปแล้วเรียกมากเรียกตัวเมีย นี่ครับไม่ค่อยจะพร้อมเลยกับการแต่งตัว
และแล้วก็ เหมือนเดิม
ทำไม
หอดไปหอดกับถอดออกเบิดบ่ได้ไปใส่
เออ อี
อุ้ยแต่ว่าเริ่มเย็นแล้วเด้อนี่ครับ เริ่มคืออยู่มื้อแลง
มันเมิดมาแล้วมันแล่มาแล้วนั่นแหละ
นี่แหม่ อย่าไปจั่งซี้แหม่บัด
อืมชอบ
ต้องไปลาว
นี่แหม
เราไปลาวกัน เสร็จวันนี้เราข้ามไปลาวเนาะ
ฮะ
ฮะเลย
ฮะเลย
เลย
เลย ตูนครับผมลงไลฟ์สดก่อนนะครับจะไปที่พักแล้วบ๊ายบาย
สิบสอง